บ่ได้ออกคอกอาบน้ำให้ในคอกรู้โตนควายฮอนควายแม่ลูกอ่อนผ่อนผ่อนหาวสันเด้ผ่อนผ่อน บ่ได้อย่าให้น้ำมาถึงอีจีบอีปีเด้อ พ่ออีหลานี่ดื้อแท้เด้น้ำว่าเนี่ย เบิ่งเบิ่งให้พ่ออาบน้ำให้พ่อละอาบน้ำให้แม่งามใจอีหลาอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเทอาบน้ำอาบน้ำลูบซิเอออาบน้ำตัวบ่ได้ออกคอกอาบในคอกนี่ล่ะ อาบน้ำ ควายแม่ลูกอ่อนออกคอกบ่ได้พาลูกอยู่ในคอกบ่ได้ไปนอนน้ำ อย่างหน่อยเขาก็สามสี่มื้อเนาะจ้ายังคอยให้ออกคอก ให้ลูกแข็งแรงก่อน ให้แผลเขาดีก่อนค่อยสิไปลงนอนน้ำแช่น้ำได้สะดือลูกเขาแห้งก่อน เขาก็ดูแลอยู่ในคอกนี่แหละจ้าควายแม่ลูกอ่อนดูแลหลังคลอด ห่อนๆแน่เขาก็อาบน้ำให้ อาบน้ำให้ตัวลูกอาบน้ำให้ตัวแม่ ให้ลูกแข็งแรง ให้แผลแม่ดีก่อน ให้สะดือลูกแห้งก่อนจังค่อยสิปล่อยออกไปน้ำมูเนาะจ้า
เนาะก็สิมักแท้ล่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในคอก เย็นดีเนาะก็มักตัวอาบน้ำให้ก็เย็นดีสันตัวหาวดองๆสันตัวบาดนี้ดื้อจังยังเนี่ยว่า ดื้อ อาบให้งามใจอีกแน่เขาฮ้อน ฮ้อนอาบน้ำให้ในคอกพอได้เย็นจักหน่อย มื้อเช้านี่ ควายในหมูโอ้โอ้ของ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  มื้อเช้าควาย หมูคอกใหญ่นั่น เบิดใส่กันล่ะบืนซ้อนเขา เสียกก็เลยขาด เสียกสวนเขาเลยขาดจังไดสิใส่ได้บุ บ่ทันมีข่าวเอาเขาซองใส่บ่ทันได้ มื้อเช้านี้มัดกัน ใส่บ่ได้ เลยบ่ทันมีเขาซ้ำบัดนี้ เล่นข้าวเดียวกับแลนใส่นมอีกแล้วตัวน้อยๆนั่น กินแกงแท้นมเนี่ย เผลอบ่ได้แลนเขาตะนมแม่ เอ้ยก่อนจันหน่อยน้ำว่าพวกพวกหาวแล้วหาวแล้วถึงน้ำหาวซะแล้ว แล้วชีวิตควายแม่ลูกอ่อน
อยากอาบน้ำอีกที อยากอาบน้ำอีกที
ถึงน้ำหาวดองดองดอง
ได้อยากอาบน้ำอีกทีลูก
มากหลายถึงน้ำ เอ้ยตัวน้อยๆก้อนจอนลูกสาวนำว่า ออกมากับตัวน้อยๆใหญ่ก็หมาน้อยเดียว พอตันน้ำนมดีแข็งแรงกับสิใหญ่ให้อยู่ดอกเนาะ เลี้ยงไปตาม ไว้ทาให้มัน อาหนาหนาหาวดองดอง ให้น้องนำว่าใหญ่เป็นสาวก่อนค่อยเอาพอพันธุ์ใหญ่ๆมาผสม พัฒนาขึ้นเนาะจ้าหาวหาว กำลังหาว <laughs> ถือน้ำแล้วหาว หาวเล่นดองดองแข็งแรงดีจ้า ออกมาตัวน้อยๆแต่แข็งแรงอยู่ดอก ว้าว้าว้าโอ้ย ความเดือว้า ดื้อร้ายน้องน้ำว่า ดื้อหลายมันแลนจักน้อยก็ไปกินนม ความดื้อความซนเนาะ